สวัสดีครับ พบกับน้าเอาอยู่อีกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ แนวทางบอลทุกวัน สรุปฟุตบอลเมื่อคืนงดไปหนึ่งวันเป็นสมาชิกมาได้เลยรับฟรีๆตลอดพร้อมรับกิจกรรมมีแจกทุกเดือนน้าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ส่วนฟุตบอลคืนนี้ไปที่ฟุตบอลตุรกีทีมฮาตายสปอร์พบกาลาตาซารายเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมฮาตายสปอร์ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ จาก ห้า เกม ถือว่าย่ำแย่เหมือนเคย สำหรับรองบวยของลีกทีมนี้ การแพ้ให้เห็นแบบรัวๆ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือแมตช์นี้จะช่วยใช้งานทั้งคาเดตเลอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง และตัวรุกที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าเซนกิตเดมีกองหลังที่ติดโทษแบนไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ส่วนการจัดทัพในจุดที่หายก็คือการเลือกส่งวิซาเบไคกับมาซังก้าลงทำหน้าที่แทน ด้านเกมลุกจะมีบูบากา สิบสี่ นัดยิง สาม ประตู ยืนค้ำตัวเดียว เป็นหน้าเป้า ทางด้านทีมเยือนกาลาตาซาราย ความพร้อมวันนี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ นัดจาก ห้า เกม ยังไม่มีชื่อ เมาโร อิคาร์ดี้ กองหน้าตัวเก่าและกาเบรียล ซาร่า มิดฟิลด์บราซิลที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนการจัดทัพจะวางระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โอซิเมน ยังพร้อมล่าตาข่ายของวันนี้ และแดนกลางใช้แมเทน มาพร้อมยูนุส อักกุล เป็นสามประสานแนวรุกของทีม สรุปสุดท้ายแนวทางของน้าเองวันนี้จากสถิติ มุมมองส่วนตัวครับ ทัศนะกาลาตาซารายยังรักษามาตรฐานได้ดีชนะเกมลีก ห้า นัดติดต่อกัน เกมลุกยิงได้เยอะ ทุกนัดฮาตายสปอร์ยังต้องการแต้มเพื่ออยู่รอดแต่ดูจากสถานการณ์ยังไม่กระเตื้อง หลังแพ้ไป สี่ นัดติด เกมรับเสียประตูเยอะ ทรงบอลไม่มีอะไรเลยแม้ว่าจะมีแฟนบอลหนุนหลังในรัง แต่ดูยังไงก็น่าจะเอากาลาตาซารายไม่อยู่ ระดับความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทางทีมเยือน ดีสุดฟันธงต่อกาลาตาซาราย และทิ้งท้ายในครอบครัวของน้า พร้อมยังมีกิจกรรมแจกตลอดทุกเดือน สนใจอยากไปลุยต่อมาได้เลย น้าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ